ไปพี่น้องเมือบ้านกัน ช่วงนี้เพิ่นหัวห้าม เราก็ทำตามกฎไปสักแป๊บ เอาไปไว้บ้านก่อนพี่น้องเอ้ยอยู่ไกลบ้านหลายก็เป็นห่วงบ้านพี่น้องจ้า ยุติการแสดงไว้ก่อนนะคะ รอเวลาอีกประมาณ10กว่าวัน ยุติการแสดงไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะช่วงนี้เพิ่นห้ามไว้ ทำตามกฎเขาซะหน่อยก่อน บ่ได้ซ้ำใดดอกมาหาก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็สิได้แต่ยามมันได้ล่ะพี่น้องยามบ่ได้ก็บ่ได้จักโตก็บ่ได้ หาลางเที่ยก็แล่นอ้อมเขื่อนก็บ่ได้จักโต ก็ยังว่าล่ะของมันบ่แม่นของขลังเนาะมันเป็นของอยู่ในน้ำแหม มื้อใดหมานก็จั่งสิได้มื้อบ่หมานก็จ้อยแวบคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย ไปเมือบ้านกันบัดนี้ พู้นล่ะบ้านเราอยู่ไกลๆพู้นล่ะ เดี๋ยวเห็นฝั่งลิบหลีลิบหลีพู้นล่ะพี่น้อง สงสัยน้ำมันจะหมด แป๊บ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 ละเดี๋ยวเติม ก้นดังไปก่อน เก็บเมือบ้านพี่น้องเอ้ย ไป ฝั่งเขายังอยู่อีกไกลๆพุ่นละพี่น้องพุ่นละลิบลีลิบลีอยู่ข้างหน้าพุ่นละพี่น้องเอ้ย ใช้เวลาเดินทางประมาณ20นาที <laughs> แต่ว่าตอนนี้น้ำมันเบิดขอเติมน้ำมันก่อนนะคะเพื่อนๆ